เหมือนกับว่าผมเห็นเงาเลยคุณผู้ชมนั่นไงคุณผู้ชมโอ้โหเราเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหโคตร lucky เลยนะครับ โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูหมู่บ้านกลางทะเลกันนั่นเองอ่าซึ่งจริงๆแล้วนะฮะเมื่อ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนน่ะเราก็รีวิวหมู่บ้านมาอย่างต่อเนื่องถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้นะฮะก็เป็นสัปดาห์ที่สามกันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูสองคลิปนั้นนะฮะนั่นคือหมู่บ้านใต้น้ำนะฮะแล้วก็หมู่บ้านกลางอากาศนะครับก็สามารถทำการกดกาดด้านบนขวามือได้เลยนั่นเองซึ่งตอนนั้นน่ะเราทำการรีวิวไปแล้วผมนึกว่าหมู่บ้านเนี่ยมันจะหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมฮะแต่ว่ารอบนี้ครับคุณผู้ชมเรากลับมาเจอกันเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมสำหรับหมู่บ้านกลางทะเลนั่นเองแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ด้วยมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็อยู่ภายในเวอร์เวอร์หนึ่งนะฮะที่อยู่ภายในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ กันนั่นเองซึ่งก่อนเราจะไปเล่นกันนะฮะสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้ในรูปแบบของ short นะฮะก็สามารถทำการกดการด้านบนขวามือได้เลยนะฮะเพื่อทำการดูคลิปเต็มกันนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยคุณผู้ชมเรามาทำการตัดต้นไม้กันเลยดีกว่านะฮะเหตุผลที่เราต้องการตัดต้นไม้เพราะว่าตอนนี้น่ะเหมือนกับว่าผมอยู่บนเกาะเกาะหนึ่งฮะคุณผู้ชมแล้วดูเหมือนกับว่าเราจะต้องหาเรือนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถไป survival ได้นั่นเองอ๋อไงคุณผู้ชมความคิดมันฉลาดหลักแหลมมากๆเลยนะฮะสำหรับหมู่บ้านอันนี้นะฮะคุณผู้ชมเป็น Data Pack กันนั่นเองนะครับในความหมายของ Data Pack ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมก็คือมันจะเกิดหมู่บ้านขึ้นนะฮะในพื้นที่ที่มันทำการ locate มาถูกต้องไหมครับคุณผู้ชมแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะอย่างเช่นอยู่ตรงภูเขาอะไรประมาณนี้ที่มันอาจจะแบบกันดารอะไรประมาณนี้นะฮะหรือว่าอยู่กลางทะเลในรูปแบบนี้นะครับซึ่งเจ้าตัว Data Pack ตัวนี้คุณผู้ชมมันทำการช่วยเรานะฮะให้มีหมู่บ้านมากยิ่งขึ้นนะฮะในพื้นที่ที่มันควรจะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะ get แล้วนะฮะคุณผู้ชมว่าทำไมเราถึงเจอหมู่บ้านนี้เนี่ยอยู่กลางทะเลกันนั่นเองนะครับโอเคฮะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาทำการตัดโต๊ะครับนะฮะโอ้ได้โอ๊กด้วยคุณผู้ชมอ่าวางไปนะฮะผมคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราลองออกเรือนะฮะคุณผู้ชมเราอาจจะเจอก็เป็นไปได้นะครับโดยที่ผมจะลองแล่นไปด้านหน้าก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมนี่ผมพยายามมองแบบไกลๆเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมเพื่อเราจะเจอหมู่บ้านแลมนองนี้นะฮะซึ่ง world ที่ทำการเสกมาเนี่ยเป็น world ปกติเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าเราทำการลง Data Pack นะฮะตั้งแต่ที่เราเนี่ยทำการสร้าง world เลยนะครับเหมือนกับว่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมทำไมผมว่าด้านหลังผมเห็นอะไรแวบๆวะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะตรงเกาะด้านหลังเราตรงนู้นนะผมว่าผมเห็นอะไรบางอย่างนะคุณผู้ชมหรือว่าเรามาผิดทางก็เป็นไปได้นะฮะเดี๋ยวกันนะนั่นมันคุณผู้ชมเห็นไหมเหมือนกับว่าผมเห็นเงาเลยคุณผู้ชมนั่นไงคุณผู้ชมโอ้โห เราเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหโคตร lucky เลยนะครับซึ่งด้านล่างเราตรงนี้นะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าจะเป็นปราสาทนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมอ่าเราโดนปลากระโฮคุณผู้ชม <laughs> เราหนีทันว่ะคุณผู้ชม ซึ่งด้านล่างเรานะตอนนี้นะฮะก็จะมีปราสาทด้วยนั่นเองนะฮะโอ้ my god ผมโดนเอฟเฟกต์ไปฮะคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยขับผ่านปากาโฮนั่นเองนะครับและตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็ถึงหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามาท้ายเกาะเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราก็เจอหมู่บ้านเลยนะฮะผมก็นึกว่ามันจะอยู่ไกลมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับซึ่งอันนี้นะเป็นพื้นที่ locate นะฮะที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้นะฮะแต่ด้วยความที่ว่ามันอยู่กลางทะเลหรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่เกมน่ะมันไม่ให้เราเนี่ยทำการสร้างในส่วนของเจ้าตัวหมู่บ้านนั่นเองนะครับว้าขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสังเกตง่ายเลยคุณผู้ชมว่าหมู่บ้านนี้นะเป็นหมู่บ้านเวอร์ชันใหม่เพราะว่าอันนี้น่ะมันมีในส่วนของไอเทมโซ่ด้วยนะครับซึ่งโซ่เนี่ยมันมาภายในเวอร์ชันใหม่ๆนั่นเองนะฮะโอ้โหโคตรแน่นหนาคุณผู้ชมสำหรับหมู่บ้านนี้นะฮะดูเหมือนกับว่าจะมีลัทธิอะไรบางอย่างด้วยนะคุณผู้ชมติดหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับไหนดูสิคุณผู้ชมว้าวโคตร lucky นะฮะในกล่องนี้มี emerald สามนะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์เบื้องต้นให้เราด้วยคุณผู้ชมโคตรเท่นะฮะไหนดูสิคุณผู้ชมรู้สึกว่านี้มันไม่ใช่เหล็กใช่ไหมคุณผู้ชมโอเคอันนั้นเราทำการปิดไปนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังโดนเอฟเฟกต์อยู่ด้วยนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าตรงต้นไม้นี้นะมันน่าจะเป็นจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านนะฮะคุณผู้ชมซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับก็อยู่กลางทะเลเลยนั่นเองนะฮะเรียกง่ายว่าเป็นหมู่บ้านที่ก็จะพิลึกพิลึกหน่อยนะฮะว่ามันสามารถลอยได้อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งหมู่บ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมมีบ้านหลากหลายสีมากๆเลยมีสีชมพูนะฮะสีเหลืองแล้วก็บ้านไม้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลองไล่ดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าบ้านหลังไหนนะฮะมีของ drop ให้เรากันบ้างนะครับอันนี้เป็นสีเหลืองนะฮะไหนดูซิสวัสดีครับอู้มีของให้เราด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมผมบอกแล้วคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้น่ะมันไม่ทำการสร้างขึ้นเองนะฮะแต่ว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะฮะซึ่งมันก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับสวัสดีเจ้าหมูน้อยอ๋อเราติดเอฟเฟกต์อยู่นี่หว่าคุณผู้ชมเราต้องรอประมาณสามนาทีนะฮะเราถึงค่อยกลับมาขุดได้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับด้านนี้ดูเหมือนกับว่าเราสามารถไปต่อได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าทางเข้าหมู่บ้านนี้น่ะก็คือจะโดนโซ่รัดไว้หมดเลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเราหาทางขึ้นไม่เจอนะคุณผู้ชมเราก็ไม่สามารถทำการจอดเรือได้นะครับนี่บ้านอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> ลัทธิแกะหรือเปล่าวะเนี่ยคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าแบนเนอร์มันจะเป็นแกะในรูปแบบนี้นะฮะขวาร้ายซ้ายดีไม่มีคุณผู้ชมโอ้สวัสดีเจ้าแกะน้อยลัทธิแกะจริงๆว่ะคุณผู้ชมซึ่งภายในกล่องนี้นะคุณผู้ชมจะมีในส่วนของข้าวสาลีนะฮะแล้วก็มีขนแกะด้วยนั่นเองอ่าไม่เอานะแกะน้อยเดี๋ยวเรามาทำการนี่แน่ตัดขนแกะด้วยนะคุณผู้ชมเป็นคนใจดีมากๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็มีโซ่กั้นในรูปแบบนี้นะฮะเออว่ะคุณผู้ชมแม่งเป็นลัทธิแกะที่แบบว่าเห็นอย่างชัดนะคุณผู้ชมว่าบ้านหลังนี้เลี้ยงแกะนั่นเองนะครับและอันนี้คืออะไรล่ะคุณผู้ชมน่าจะเป็นเอ่อพื้นที่นะฮะสำหรับส่วนกลางอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เพราะมันไม่มีลัทธิหมูนั่นเองนะครับอันนี้เป็นบ้านอีกหลังนึงนะฮะไหนดูซิหลังนี้ไม่มีของนะฮะคุณผู้ชมอันนั้นเป็นหลังแกะนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวมากๆเลยนะฮะนี่เราเจอพื้นที่เพิ่มเติมด้วยคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้นะฮะเราก็สามารถขึ้นมาได้เลยนั่นเองนะครับด้านนี้เราไปไม่ได้ นะฮะเหมือนกับว่ารอบนี้เราจะต้องเข้าไปส่วนกลางของหมู่บ้านแล้วนะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิรู้สึกว่ามีหลังนี้คุณผู้ชมอันนี้ดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์การค้นหานะฮะคุณผู้ชมซึ่งผมคิดว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับสมุดโลกอะไรประมาณนี้เลยก็เป็นไปได้อ่าใช่จริงด้วยคุณผู้ชมมีของไหมอู้มีขนมปังให้เราคุณผู้ชมเออขอบคุณมากครับผม <laughs> นี่เราโลกของทุกหลังเลยเนี่ยคุณผู้ชมโคตรแจ๋วเลยนะครับสวัสดีเจ้าแมวน้อยโอ้โหไม่นึกไม่ฝันคุณผู้ชมว่าหมู่บ้านที่อยู่กลางทะเลในรูปแบบนี้นะฮะมันจะมีทั้งโกเลมมีทั้งแมวอะไรประมาณนี้นะฮะโอ้นี่ก็รู้งี้ผมน่าจะเอาวัตถุดิบของโอ๊กเนี่ยมาปลูกไว้ภายในหมู่บ้านหลังนี้นะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิรู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะปูมากๆเลยนะฮะไม่มีของอะไรให้เราเลยเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้คืออะไรไหมนะคุณผู้ชมรู้สึกว่าผมจำไม่ได้แล้วนะฮะมันคือมันคืออะไรนะ charcoal ปะคุณผู้ชมถ้าเกิดพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็น shop น้อยๆภายในหมู่บ้านนะฮะมี golem นะฮะโอ้โห มันใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะคุณผู้ชม <laughs> เอาจริงแล้วผมคิดว่าบ้านมันก็ใหญ่ในระดับหนึ่งเลยนะฮะเอ้ยเจอห้องค้นหาว่ะอันนี้เป็นหนังสือหนังสือไม่เอานะคุณผู้ชมว่าหนังสือเนี่ยมันไม่สามารถช่วยอะไรเราได้นะครับรู้สึกว่าเราจะต้องมาด้านนี้เพิ่มเติมนะฮะเนี่ย อันนี้เป็นบ้านปรุงยานะฮะสัญลักษณ์ถือว่าชัดเจนมากๆสำหรับแบนเนอร์นะครับอันนี้เป็นค้นหาทิศทางนะฮะสวัสดีครับคุณลุงไหนดูของซิรู้สึกว่าเราจะได้แต่ stick มานะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ stick เรานี่เต็มตัวเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นที่ปรุงยานะฮะคุณผู้ชมก็จะมีส่วนที่ปรุงยามาให้เราด้วยถ้าเกิดเรามียาเรามีวัตถุดิบเนี่ยเราก็สามารถทำการปรุงได้เลยนั่นเองนะแต่ว่าผมไม่มีแบบคุณผู้ชมโคตรแย่เลยนะครับสวัสดีเจ้าแมวน้อยรู้สึกว่าแมวนี้น่าจะพา on tour มากๆเลยเนี่ยนะคุณผู้ชมว่ามันกำลังเดินไปเดินมาเพื่อจะสำรวจเราอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับด้านนี้นะฮะคุณผู้ชมเป็นฟาร์มไก่นั่นเองนะฮะเห็นอย่างชัดเจนนะคุณผู้ชมว่ามีไก่ตั้งสองตัวนะฮะต้องสองตัวคุณผู้ชมเอ้ยได้หนึ่งตัวนะฮะอันนี้แตกไปนะครับโคตร lucky คุณผู้ชมสุ่มไข่ออกมาได้เป็นไก่อะไรประมาณนี้ปกตินี่คือไข่มันจะแตกนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่ารอบนี้ได้ออกมานะครับบ้านหลังนี้เป็นสีเทานะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนจะเป็นอารมณ์แบบ dark dark อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งภายในกล่องนี้นะฮะมีสิ่งที่เราไม่นึกว่ามันจะมีนะฮะนั่นก็คือต้นกระบองเพชรนั่นเองนะฮะต้นกระบองเพชรอยู่บนนี้แล้วมันมีทรายหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่ามันมีนะเว้ยคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวผมจะทำการไปขโมยทรายตรงนู้นนะฮะแล้วก็มาใส่ไว้ในหมู่บ้านละกันนะฮะไงคุณผู้ชม easy นะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมหลังนี้หลังนี้ไม่มีนะฮะด้านหลังไปได้อีกวะนะคุณผู้ชมอ๋อ ด้านหลังจะเป็นในส่วนท่าเรือนะฮะดูเหมือนกับว่าอารมณ์ตรงนี้น่ะท่าเรือค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะฮะลัทธิแกะอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวกันนะนี่ผมเดินกลับมาทางเดิมหรือเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคุณผู้ชมเหมือนกับว่าลัทธิแกะจะอยู่ด้านนู้นนะฮะนี่ตอนนี้ผมเดินกลับไปกลับมาเรามาเจอบ้านลัทธิแกะอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมสวัสดีเจ้าแกะน้อยเดี๋ยวเราจะทำการเก็บขนแกะนายแบบ easy easy เลยนะเพื่อนนะแล้วก็อันนี้ตูนครับผู้ชมโอเค ซึ่งภายในกล่องนี้ก็มีแต่ขนแกะนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเราเนี่ยมีขนแกะเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาไปนะครับแต่ว่าเราต้องการในส่วนของข้าวนะฮะว่าเราจะได้ทำการเอาข้าวเนี่ยไปคราฟได้นั่นเองนะครับโอเคอันนี้ถือว่าเป็นคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับหมู่บ้านที่อยู่กลางทะเลนั่นเองนะฮะซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมจะทำการแปลรูปไว้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเราหาโต๊ะคราฟสักหน่อยนึงนะฮะคุณผู้ชมแต่ดูเหมือนกับว่าผมเจอข้อเสียนะครับคุณผู้ชมก็คือเวลาเราจะเดินกลับมาจุดกลางทีเนี่ยผมคิดว่ามันใช้เวลานานมากๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมว่ามันต้องเดินซิกแซกไปซิกแซกมาอะไรในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะวางต้นกระบองเพชรใช่ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะ <laughs> มันมีพื้นที่ไหนที่เราวางต้นกระบองเพชรได้บ้างเนี่ยมันไม่มีเลยเนี่ยคุณผู้ชมเราอาจจะต้องทำการตัดอะไรบางอย่างออกไปนะฮะเพื่อทำการวางเจ้าต้นกระบองเพชรได้เลยนั่นเองนะครับโต๊ะคราฟก็ไม่มีนะฮะคุณผู้ชมทำไมมัน so sad อย่างนี้วะเนี่ย <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะทำการตัดต้นนี้ละกันนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เราจะทำการวางเจ้าโต๊ะคราฟเนี่ยสักประมาณสองอันละกันนะฮะนี่วางคู่กันในรูปแบบนี้นะครับถือว่าเป็นโต๊ะคราฟส่วนกลางนั่นเองนะฮะแล้วก็ทำการวางอาหารไปเออมันต้องอย่างนี้สิฮะคุณผู้ชมมันจะค่อยเจ๋งแจ๋วสักหน่อยนึงนะฮะพวกเราสามารถทำการคราฟได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะทำได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้น่ะเราอยากได้ทรายมากๆเลยนะครับเราจะได้ทำการปลูกในส่วนเจ้าตัวต้นกระบองเพชรนะฮะไว้ภายในหมู่บ้านนี้นั่นเองนะครับเราจะต้องมาด้านนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมว่าด้านนี้ดูเหมือนกับว่าจะใกล้กับเจ้าตัวที่มันเป็นเกาะมากที่สุดเลยนะฮะอ๋อด้านนู้นเนี่ยคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการนั่งเรือไปเลยดีกว่านะฮะว้าวถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับเน่เน่เน่เอา <laughs> ผมโยนพลั่วลงไปเฉยเลยอ่ะคุณผู้ชมโคตรแย่นะฮะแล้วตอนนี้เราก็ไม่มีนะฮะอ้านี่ไงคุณผู้ชมตรงนี้ก็มีทรายว่ะคุณผู้ชมโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่แจ๋วนะฮะเราก็ทำการโดมาสักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะคุณผู้ชมเอามาสักประมาณเออสองสามบล็อกก็น่าจะเพียงพอนะฮะอันนั้นคืออะไรวะนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมว่าผมเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงนู้นนะฮะเหมือนกับว่าน่าจะเป็นเรือนะฮะคุณผู้ชมที่น่าจะพังลงไปอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคไปคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเราได้ทรายมาทั้งหมดประมาณสามบล็อกด้วยกันนะฮะซึ่งผมคิดว่าทรายสามบล็อกนี้นะฮะมันน่าจะช่วยเหลือเราในการปลูกในส่วนของเจ้าตัวต้นกระบองเพชรได้แบบดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการไปปลูกไว้ตรงส่วนกลางแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมว่าส่วนกลางเนี่ยมันน่าจะเป็นพื้นที่ที่น่าจะรวมในส่วนของชาวบ้านไว้ได้ดีที่สุดแล้วนั่นเองนะครับเอาสักจุดหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมที่ผมจะทำการโดมานะฮะตรงไหนดีวะคุณผู้ชมเอ่อตรงนี้ได้ไหม <laughs> วางแบบทุเรศทุเรศอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมหรือว่าเราจะทำการเคลียร์ตรงนี้ออกไปเลยดีไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดเคลียร์ออกไปเลยผมคิดว่ามันอาจจะไม่ enjoy ก็ได้นะเนี่ยคุณผู้ชมถ้างั้นตรงนี้ได้ไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดขุดตรงนี้ไปนะฮะขุดตรงนี้ไปนะครับตรงนี้ไปโอ้โห ดูเหมือนกับว่าด้านล่างนี้เนี่ยจะมีไม้เพิ่มเติมด้วยเนี่ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะวางเนี่ยเราอาจจะต้องวางใกล้ๆกับแอ่งน้ำสักหน่อยนึงนะฮะวางไว้ตรงนี้ได้ไหมคุณผู้ชม คน lucky นะฮะเออเดี๋ยววางได้อยู่วางได้อยู่นะฮะตรงนี้หนึ่งอันนะฮะแล้วก็ตรงนี้หนึ่งอันนะฮะโอ้เจ็บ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 ตรงนี้เราวางไม่ได้คุณผู้ชมเพราะว่าเราทำการโดทรายมาแค่สามบล็อกเท่านั้นนะฮะโอเคอันนี้ถือว่าเป็นคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับหมู่บ้านที่อยู่กลางทะเลกันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็ชอบหมู่บ้านหลายๆหลังนะฮะก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้แพร่ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย